โอเค สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้เราก็มาทำแกงส้มนะคะโขก โขกพริกแกงนะคะ อ่าพริกแกงนี้เราก็ โขลกแบบบ้านๆเลย มีอะไรเราก็ใส่ไปนะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่กุ้ง นะคะเนี่ย กุ้งแกะไว้นิดหน่อยเพื่อที่จะผสมน้ำแกงทำให้น้ำน้ำแกงคลุกคลุกคลิก แล้วนี่เราก็ต้มน้ำสต๊อกไว้ ผสมคลุกเข้ากันเข้ากันนะคะ โอเค น้ำสต๊อกเดือดแล้ว ทำน้ำซุปไว้เพื่อที่จะให้แกงมีรสชาติอร่อย แล้วเราก็ผสมพริกแกงกับเนื้อกุ้งลงไปนะคะ เราทำเองกินเองนะคะ ล้างครกได้ ทำเองกินเองแบบบ้านๆเลยอยู่บ้าน อยากกินแกงส้ม เราไม่ต้องทำมากก็กินคนเดียว ผสมเสร็จแล้วก็ ใส่มะละกออ่ามะละกอนะคะ แกงส้มมะละกอ ต้มให้มะละกอเปื่อย Green papaya มะละกอมะละกอดิบ สำหรับเพื่อนต่างชาติ ถ้าเขาสงสัย ว่าเราแกงอะไรเราก็ปิดฝานี้ไว้ นี่ รอให้มันเดือดนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียม เครื่องปรุงค่ะ เราก็จะมี น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวรอให้ มะละกอสุกสักนิดหน่อยนะคะ เตรียมน้ำตาล วันนี้อยากจะแชร์ง่ายๆค่ะ แบบ เรามีของไม่กี่อย่างในบ้านแล้วก็ เหมือนมาดัดแปลงทำกินไปนะคะ อยู่บ้านแบบออกไปซื้อของมากไม่ได้ช่วงนี้ อย่างที่รู้ๆกันอยู่ทุกคนก็ถูกกักตัวอยู่บ้านนะคะ เราก็อยู่บ้านช่วยชาติ ช่วยลดการระบาดโคโรนาไวรัส อ่าตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้ว อันนี้มะละกอก็ฝานไว้ไม่หนาเท่าไหร่นะคะ มันค่อนข้างบางก็จะสุกเร็ว พอมะละกอเริ่มจะสุกเราก็จะได้ปรุงรส เดือดขึ้นแล้ว ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อย สอง สาม สี่ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยที่นี่มีน้ำตาลทรายแดงนะคะเพราะว่า กินเพื่อสุขภาพค่ะ หนึ่งช้อนไปเลย อยากซดน้ำ ใส่น้ำเยอะ เปรี้ยวได้นิด โอ้สีน้ำแกงสวยจ้ะ อ้าวเดือดละ เดี๋ยวมะละกอจะสุกเกินไปนะคะพอมะละกอเริ่มสุกเราก็ใส่กุ้งลงไป โอเคสีน้ำมันน้ำแกงเหลืองใช้ได้ ชิม อืมอร่อยหอมขมิ้นนะคะ ตำพริกแกงก็ใส่ขมิ้นนิดหน่อย บ้านเราคงหาไม่ยากนะคะขมิ้น อยู่ที่นี่ก็หาได้ ตามร้านเอเชียทั่วไป อืมคนไกลบ้านค่ะได้แค่นี้ก็เลิศแล้วค่ะ เราอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะคะ ได้กินขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ อาหารบ้านเราอร่อยถูกปาก เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> อร่อยมาก อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยสุกแล้วปิดแก๊ส ไม่อยากให้ผักเปื่อยจนเกินไป แล้วเราก็ปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวก็อาจจะเติมน้ำมะนาวสักนิดหน่อยนะคะ หลังจากที่มันสุก ตอนนี้มันสุกแล้วค่ะ เติมน้ำมะนาวสักนิดนึง เพื่อความหอม เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้กินแกงไทยๆบ้านเรา ขอบคุณนะคะ ที่รับชมค่ะ มีอะไรก็มาแชร์กันนะคะ ทำอะไรง่ายๆกินช่วงนี้อยู่บ้าน